สวัสดีค่ะกกอกสเตชันสวัสดีค่ะ
คิดนะ ไอ้หลงมาเนี่ยเปรี้ยวสู้
วันนี้พบกับนม
โอ้
ไม่ได้
เปรี้ยวมาเล่นกับ
ไอ้นี่มันดูสง่า
ลายมันสวยมาก
อาหลงอาหลง
ไอ้นู่นสง่า
เลยอะ
มาเล่นกับนมเปรี้ยวนะคะ
งามกว่าเยอะ
ลายมันสวยกว่าไง
ตัวนี้อาหลงค่ะ
มันสง่างามกว่าเยอะหน้าตามันก็สวยกว่า
ตัวเมีย คนนี้นมเปรี้ยวค่ะ
ไอ้นั่นมันหน้าตาเศร้า
คนนมเปรี้ยวเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานเนาะอืม
ไอ้เปรี้ยวอ่ะหน้าตามันเศร้าดูดีไอ้เปรี้ยวเนี่ย
อืมไอเปรี้ยวอาหลงตัวแสบค่ะอาหลงแสบ
แต่หลงอาหลงนี่เหมือนจะเครียดเยอะนะเนี่ยคิ้วจูกันตลอด
หลงเอ้ยหลงหลงนี่อาหลงนะคะ
หลง
เปรี้ยวมันไม่สน
หนูเครียดเลยลูกไม่ช่วงนี้ประเด็นหลายคนพี่พอค่อยเครียดค่อยเครียดช่วงนี้
อืม อีพอเอ้ยก็ปวดขี่ปวดเหี่ยวติ
ค่อยนอนบ่ค่อยหลับ ค่อยอันคิ้วขมวดตลอด
อืม อือหือ
พอมาดูแล้วหลงมันไอ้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 เปรี้ยวมันมันผอมมันตัวมันตัวสูง
หันหน้ามาคือนมเปรี้ยวนะคะตัวผู้
มันตัวสูงแต่มันไม่อ้วนขึ้นนะแต่มันใหญ่กว่าตอนแรก
อืม อืม
นี่บาง
ที่มา
อืม
มองโตอยู่อยู่นี่บ่โตมัน
อันนี้ตัวเมียนะคะ แต่ว่าหน้าแสบมากเลยค่ะ
งานโตอยู่ไสงานโตอยู่ไส
เอาอาหลงขึ้นมาแค่ตางสั้นบัดนี้มันเครียดหลายบ่มื้อนี้
ไม่หลายตัวนะ
มีประเด็นหลายตี
ขมวดคิ้วหน้าย่นมาเลยหลง
แหมค่อยเมื่อยค่อยเมื่อย
ประเด็นหลายบ่หลงเอ้ย
ช่วงนี้ คิดหลายโพดช่วงนี้นอนบ่ค่อยหลับ
อือหือ อื
นอนไม่ค่อยหลับเลย
ม
หลง
ยุ่งยากสิแลน้ำก้นพ่อบ่ฮะหนาคือยุ่งแท้อยากให้พ่อพามาหาเล่นบ่
แต่นี่ยังงับงับเท้ากันอยู่ไหม งับงับอยู่เหมือนเดิม
งับกว่าเดิม
ลงเอ้ย
ไอ้นู่นน่ะตัวงับไปตีปากทุกวันเลยมันน่าโมโหอ่ะ
อะเอาดมดากกัน เอาเอาเป็นผู้สาวจังไดไปหาดมก้นเขาบาดนี้ฮะ
ไอ้หนีดมเสือดิ มันสะอาดสะอ้าน้นะเนี่ยนี่ขนาดอาบน้ำแล้วนะไอ้ตัวนู้นอ่ะ
โอ เป็นผู้สาวเอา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  เอาเอา
มันยังไม่เท่าไอ้นี่เลยเนี่ยไอ้นี่มันดูดูสะอาดสะอ้านเนี่ยหวัดดีหวัดดี
อืม อื
หวัดดี
ม
หวัดดีหวัดดีเนี่ยหวัดดีหลงอ่ะหวัดดีครับ
อาหลงมันยิ่งโตมันยิ่งสวยเด้เนี่ยอาหลงเนี่ย ยิ่งโตยิ่งสวยนะตัวเนี้ยอือหือ
อ่ะเปรี้ยวหวัดดีเปรี้ยวหวัดดีเอ้ยเปรี้ยวหวัดดีแล้วหลงหวัดดีไม่เป็นเหรอหลงหวัดดี
นมเปรี้ยวเพิ่งมาอยู่ใหม่นะคะ เปรี้ยวเพิ่งมาอยู่ใหม่
หลงหวัดดีหลงหวัดดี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  ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยว
เปรี้ยวหวัดดีแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวหวัดดียายก่อนเปรี้ยวหวัดดียายเปรี้ยวหวัดดียาย
เปรี้ยวหวัดดีแล้วเปรี้ยวหวัดดีเปรี้ยวหวัดดี
เปรี้ยวหวัดดียายก่อนเร็วเปรี้ยวหวัดดียายเปรี้ยวหวัดดียาย
เปรี้ยวหวัดดีเปรี้ยวหวัดดี หวัดดีแล้วหวัดดีแล้ว
เปรี้ยวไม่รู้ลง อือหือจุ๊บจุ๊บ
เปรี้ยวหวัดดี หวัดดี
เปรี้ยวหวัดดียายก่อนเร็วเปรี้ยวอืม
เนี่ย
อีหยังวะอีหยังคือวัดดีวะซุมมนุษย์
หวัดดีคืออะไรวะ
เป็นยังไงเนาะหวัดดีนี่หวัดดี
เอ๊ะหวัดดี
เอามือมาให้ไฟแล้วก็วัดดีวัดดีคือหยังนะ
หวัดดี หวัดดี หวัดดีไอ้นี่หวัดดีเป็นแล้วเนี่ยไอ้นี่เป็นเป็นหวัดดีอ่ะหวัดดีนี่หวัดดี
เป็นอย่างเนาะหวัดดี น่า
หวัดดีหวัดดี
น่า โอ้สวยงามค่ะสวยงามโอ้โหเฮ็ดโอ้
ไอ้ไอ้ไอ้หลไอ้ไอ้เปรี้ยวหน้า
อืม
โหจุ๊บจุ๊บนะฮ
มันเศร้า
นั่น
ะ
ไอ้เปรี้ยวหน้ามัน
นั่น
อือหือ
เศร้านะมัน
เปรี้ยว
อือหือ
หน้าเศร้ากับไอ้ไอ้หลง
เปรี้ยว
อ๋อหอม
เปรี้ยวโดนหอมแล้ว
ไอ้เปรี้ยวหน้าเศร้า
หอมหลายเติบอยู่ ตัวอาบน้ำอยู่บ่อยโม
อืม อืมอาบน้ำแล้วเปรี้ยวอาบน้ำแล้ว
อาบแล้ววันเนี้ยอาบให้มันแล้วเนี่ยมันไปเล่นคุกทรายอีก
เพิ่งอาบเพิ่งอาบแต่
เออ หลอด
อันนี้เพิ่งอาบมั้งเนี่ย
ว่ามันเปื้อนอีกแล้ว
ดูสดใสเนาะ
หลอดท้องเขาอีกแล้ว
ไอ้นี่มันเพิ่งอาหลงเพิ่งอาบน้ำได้สองวัน
อ๋อนี่เพิ่งอาบวันนี้นะมอมมันแมวอีกแล้วไปเล่นทราย
อ่ามันเลียผู้บ่าวเสยเลย
อือหือ
เออเรียกผู้บ่าวแน่นะไม่อาย
อือหืออือหือ
เป็นเพื่อนกันเนี่ย
อือ
เอ้ย
เป็นเพื่อนกัน
หือ
ปกติมันเล่นในมันโถมันก็ไม่ได้เลียปากนะ
มันเรียนไหม
เออมาเล่นไก่น้ำเปรี้ยวมันเลีย
ไอ้มันโถผู้หญิงผู้ชาย
มันโถผู้ชาย
มันโถผู้ชาย
เหรอไอ้มันโถเป็นตุ๊ดมั้ง
ค่อยค่อยหักมักเจ้าแห้ง
อืม มันโถมันเป็นเด็กไงมันเลย
ขอหอมเจ้าแน่โอ้ย
อ่า
อันนี้มันไล่ไล่กันไง
ดมหดากคุณ
อื
เผลอให้โอ้ยนี่ดีใจมีเพื่อนนะเนี่ยไอเนมอยากมี
มันมันโถโตกว่านม อาหลงอยู่
ค่อยมักจะแล้วค่อยมักจะแล้ว
เพื่อนเนี่ย มันขี้เหร่ต่างหาก
ถึกสเปกแล้วเนี่ยก็หอม
ไอ้หลง
หมา
แก้มนะ
สรุปเองเป็นผู้หญิงผู้ชายวะ
หมาไอ้เปรี้ยวเนี่ยไอ้เปรี้ยวมันขี้เหร่นะมันไม่ใช่เป็นหมาสวยนะ
จะเป็นหมาพันธุ์
เอาเอาเดี๋ยวขึ้นคล่อมแล้วขึ้นค
เอาเอาเอา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ล่อมแล้ว
เอาเอาเอา
เอาแล้วนะฮะ
หนูคิดว่าไอ้เปรี้ยวมันเป็นหมาป่าพี่หมาภูเขานี่
ดมละดมละดมละ
มันหมาเออมันหมายังไงไม่รู้หน้าตามันไม่ไม่ค่อย
เออ อ่า ไม่ค่อยสดชื่นเห
เอาเอา
ไม่ไม่ไม่
รอคะ
มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
สวยอ่ะ
มันไม่ค่อยสดชื่นเหรอคะอืม
แล้วมันไม่สดชื่นนะแต่มันเล่นจังเลยซนแต่มันหน้าตา
อืม
มุดอีกแล้ว
มันเหมือนเขาเศร้าๆนะต้องดูดูดิดู
อืมเปรี้ยว
ตามดิมันไม่บ้องเบลอ่ะเนี่ยไอ้นี่มันเนี่ยดูหน้าตา
อืมเปรี้ยวอาบน้ำแล้วนะครับ
ก็ฝากเอาไว้กับเพียงเท่า
นี่ดูตายนี่เห็นไหมเนี่ย
อืม
นี้ก่อนนะครับสวัสดี
ดูตามดิเห็นไหมผิดกัน
ตาแสบ
เนี่ยไอ้เนี่ยตายนี่เห็นไหมเนี่ยไอ้นี่ตายนี่มันเศร้าๆเห็นไหม
ตา ตาคนละตาใช่ไหมคะ
เออคนละตากัน
อืมอืมจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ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 จะกลับบ้านแล้วเด้ออีพ่อสิพากลับบ้านแล้ว
ตามมันตก
เอาแล้วเอาแล้วเคาะหัวมึงแล้ว
เสียโอ้โอ้โอ้เสียเปรียบหลายเทื่อแล้วนะ
ไปแล้วนะหลง
ลงไปแล้ว
หลง
ให้พ่อไป
พอไปแล้ว
ไปแล้วพ่อไปแล้ว
พาเมื่อวัน
เร็วหลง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 เร็วเร็ว
ไปแล้ว โอ้จับหัวกันด้วย
อ่าติดบ่าวแล้วบานนี่
อืม
ฮะ
มาสนใจพ่อเลยบานนี่
อืม
โอ้
จูบผู้บ่าวหลายเทื่อแล้วพ่อรับบ่
โอ้
ไปเว้ย
ได้
ไม่ไปหนูไม่ไปค่ะ
บ่ไปพ่อบ่ไป
หนูไม่ไปหนูไม่ไป
ลงสิเรียนอยู่นี่
ไอ้นี่มันใสเนี่ยมันอ้วน
ไปแล้วหลงกลับแล้วนะครับ
เป็นยังไงล่ะเปรี้ยวผู้สาวนี่จากเหรอฮะ
อ้วนว่ะ
นางแนมอีหยังวะเนี่ยนะ
ฮัลโหลบายบาย
ฮะ ไปแล้วนะคะไปแล้วไปกับพ่อไปแล้ว
ลงไปแล้วเปรี้ยวลงไปแล้วลูกลงไป
เอฟซีทุกท่านที่รักหมานะครับ
บ๊าย
แล้ว
รักน้องหมานะครับไปแล้วนะครับ
บาย
ลงไปแล
บ๊ายบา
ไป้แล
ว
ย้
ว
หันมาเบิ่งเปรี้ยวบาดนี้เฮา
ไอ้นี่ไอ้นี่หู
โอเคนะครับ
โอ้นิกกี้
มันตั้งเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กด
ก็มา
ไอ้นี่หูมัน
แชร์กดติดตามนะครับ
ไอ้นิกก็มาแล้วไอ้นิกก็ได้
ไอ้นี่หูมันตั้งเป็นหมาขี้เหร่วะ
โอ้โหนั่งแนมเลยนะคะ นั่งมองเลยค่ะเพื่อนไปแล้วค่ะ
หมาขี้เหร่เปรี้ยวมึงแอบ
คลิปนี้มอบให้กับคนรักสัตว์ค่ะคนรักสุนัขค่ะคนรักน้องหมานะคะนิกกี้ตามหาไพโนนิกกี้
มอบให้
เนี่ยก็ให้ถ่ายนิกกี้ถ่ายไม่สักที
นิกกี้นิกกี้หาพ่อกิมไหม นิกกี้โอ้โห
ทางไหนก็ยังได้
นิกกี้พ่อกิมอยู่ไหนนิกกี้ฮะ จูบ จูบพ่อจิมอยู่ไหนครับ
ไม่ได้ไม่ได้นิกกี้เลยเขาบอกให้พี่ถ่ายนิกกี้บ้างโอ้ยไม่เคยเจอนิกกี้อ่ะ
อืม นิกกี้เหงา นิกกี้มอมมอมนิกกี้นิกกี้มอมตั้งแต่เช้าแล้วเล่นน้ำ
เดี๋ยวนี้มันเริ่มตัวใหญ่เนาะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนิกกี้
เห็นมันในคลิปเป็นตัวน้อยหนึ่งนะตอนนั้นน่ะ
อืม มากี่มามาหาป้านี่มะ
ข้าวร้านดวงใจ
อืม
เสียงอะไรวิ
มาแล้วนะ
เสียงเสียงรถอันน้องเสียงรถน้องใน
จะปวดมาแล้ว ไปไหนมา
อืม
หุงเธอเอาไปหุงกันเลย
เหงาค่ะผู้สาวไปแล้วนอนกอดตุ๊กตาเลยค่ะ
อืม
โอ
มันเหงา มันไม่มีเพื่อน
้ยนอนกอดตุ๊กตาเลยนะคะ
วันนี้มันไปเล่นเห็นไหมเล่นสนุกสนานกับรุ่นพี่เขา
อืม นอนกอดตุ๊กตาเลย
เอากระติกน้ำแข็งไปให้เขาด้วยงั้นอ่ะเอากระติกเล็กไปให้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะบีบนะ
ใจ
มันจะคุยขยะ
มันไม่มีสิโอ้ไปไหนโอ้ถามโอ้สิโอ้อยู่ไหน
อืม
โอ้มีมะพร้าวกินเหรอคะ
โอ้อยู่เปล่า
มีมะพร้าวเหรอ
พรุ่งนี้มันอะไรอ่ะ
วันเสาร์
อืมอืมอืม
มีใช่ไหมเออเดี๋ยวพี่ไปตลาดนัดเตางอย
อืม อืม
ไปซื้อผลไม้
เขาไม่น่างดหรอกมั้งช่วง
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับช่องกกอกสเตชันค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ฮะ อ๋อไม่หรอกมั้งเออรู้ได้ไงวะ
คลิปนี้มอบให้กับคนรักสัตว์นะคะ
เออไม่แน่นะเนี่ย
นะคะนางนายแบบของเราคือน้องนม